สวัสดีครับ เรามาสำรวจน้ำเช้าวันเสาร์นะครับ หลังที่ ฝนตกมาทั้งคืนครับ น้ำล้นตลิ่งเหมือนกันครับ บริเวณพระราม8นะครับ ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง แต่ก็ถือว่าเป็นเช้า ที่สดใสมากเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าแดดจะร้อนแต่เช้านะครับ แต่ก็อากาศก็โล่งดี PM ก็น่าจะน้อยนะครับ เหมาะกับการเดิน เลาะเล่นนะครับ วันหยุดอย่างนี้นะครับ ครับ น้ำ ท่วมระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ ระดับพื้นที่ระดับแรกที่ติดกับฝั่งแม่น้ำเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับว่าเขา กำลัง ปลูกกล้วยไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เพื่อรับเสด็จในวันที่ 27 ตุลาคม นะครับ งานพิธีนะครับ ทัศนียภาพรอบ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เพื่อเตรียมความพร้อม ของ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ทางกทมนะครับ เขาก็มีการประดับประดาด้วย ช่อกล้วยไม้ ต้นกล้วยช่วยไม้นะครับ หลากหลายสีนะครับ นี่คือจุดที่สะพานพระราม8ครับ ในเจ้าหน้าที่กำลังมาทำกัน เพื่อนๆครับ เพื่อนก็เห็นว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย กระแสน้ำระดับน้ำเนี่ยก็ ล้นตลิ่งบ้างนะครับวันนี้นะครับ แต่มันเป็นช่วงเช้านะครับแต่ไม่รู้ช่วงเย็นๆสายๆจะเป็นอย่างไรก็ค่อยมาติดตามดู ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงพระจันทร์เต็มดวงนะครับ แรงดึงดูดของพระจันทร์ก็จะทำให้น้ำขึ้นน้ำลงเป็นปรากฏการณ์ปกติของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินสำรวจบริเวณนี้ก่อนนะครับ ว่า เป็นอย่างไรนะครับเช้านี้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเช้านี้อากาศแจ่มใสมากนะครับ แดดแรงได้พอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เห็นนะครับ ในท้องน้ำก็คือเรือนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขา แล่นบริการหรือเปล่านะครับ อยู่ไกลๆโน้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าทางเจ้าหน้าที่ของกทม. เขากำลังเตรียมตัวในเรื่องของ จัด ต้นกล้วยไม้ประดับ รั้วริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตลอดแนว สวนสาธารณะพระราม8เลยทีเดียว นะครับ เช้าวันหยุดนี้ ไม่มีอะไรทำนะครับก็เดินมาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ สายๆค่อยแพลนไปที่อื่นนะครับ ว้าว อ๋อผมเพิ่งเห็นเรือนะครับเรือเพิ่งแล่นมา งดงามเลยทีเดียว อันนี้เครื่องสูบน้ำก็มานะครับ เรา มาเดินดูการ ติด ช่อกล้วยไม้นะครับประดับช่อกล้วยไม้ของเจ้าหน้าที่เขาครับ มีความหลากหลายมากเลยทีเดียวงดงามมากเลยนะครับ โอ้กล้วยไม้สีขาวนี่ดอกใหญ่มากเลยนะครับสวยจริงๆครับ เพื่อนๆมาชมความงามของช่อกล้วยไม้ที่สะพานพระราม8ได้นะครับช่วงนี้นะครับ เสมือนว่า เขานะครับ จะติดไปนู่นนะครับจนถึงวันที่27ตุลาหรือว่าหลังจาก27ตุลาก็อาจจะมีเก็บไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่า งานพิธีทางชลมารเนี่ยนะครับ ก็จะมีวันที่27นะครับ ท้องฟ้าสวยดีครับ ครับผมสำหรับเช้าสดใสในสวนพระราม8เช้านี้นะครับ ก็ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามและกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้หน่อยนะครับ เพื่อ จะได้ปรับปรุงการ ทำคลิป ดีๆให้เพื่อนชมกันครับ